สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูต้น ยางพลวงนะครับ หรือว่าต้นกุงนั่นเองนะครับ ต้นกุงนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ขนาดกลางนะครับถึงใหญ่นะครับ ลำต้นนะครับจะมีลักษณะตรงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ว่าตรงขนาดไหนนะครับ ลำต้นเขาจะตรงขึ้นไปนะครับ กิ่งก้านสาขาแตกออกไปด้านข้างนะครับ จุดเด่นนะครับของต้นกุงก็คือใบของเขาจะใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าใหญ่มากๆที่สุดเลยนะครับ ในบรรดาไม้ตระกูลยางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นซาดนะครับ ต้นสะแบง ต้นยางนานะครับ ต้นพยอมพวกนี้นะครับ ก็ยังใบไม่ใหญ่เท่ากับต้นกุงนะครับ ฉะนั้นนะครับด้วยใบที่ใหญ่ของเขานะครับ จึงมีประโยชน์มากมายนะครับ ชาวบ้านนี่นำไปใช้ในการห่ออาหารนะครับ เวลามาเลี้ยงควายนะครับ เวลาจะกินข้าวนะครับ เอาพาข้าวออกมานะครับ ล้วงข้าวมาจาก ถุงย่ามนี่นะครับ ก็จะใช้ใบของเขานี่แหละนะครับ วางปูนะครับ เพื่อเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นกระด้งหรือว่าเป็นสำรับข้าวนะครับ นี่คือ สมัยก่อนนะครับ พากันทำกันอย่างนั้นนะครับ เด็กๆนะ อ่ะนี่ครับใบเขาใหญ่นะครับ นี่ เปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใบจะใหญ่มากนะครับ ข้างบนนะครับ ไม่มีขนนะครับ ข้างล่างก็ไม่มีขนเช่นกันนะครับ เมื่อวานนี้ผมถ่ายต้นซ่านะครับ ข้างบนนี่จะไม่ค่อยมีขนนะครับ จะมีขนน้อยๆนะครับ จะมีขนตามขอบ ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีขนแต่นะครับ ต้นกุงไม่มีขนนะครับ อันนี้คือลักษณะใบของเขานะครับ ใหญ่นะครับ แต่จุดด้อยของใบของเขาคือจะอ่อนกว่านะครับ อ่าจะอ่อนกว่า เนี่ยนะครับ จะขาดง่ายกว่านะครับนี่ แต่ใบ ต้นซ่านี่จะแข็งกว่านะครับ แต่จะมีขนมากกว่านะครับอ่ะชาวบ้านเขาใช้เอาไปทำ อะไรได้บ้างนะครับนี่นอกจากเอาไปห่อข้าวยังเอาไปทำฝาเรือนนะครับอ่าทำหลังคาเช่นกันนะครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ความนิยมนะครับ แต่ว่าใบนี้มันจะขาดง่ายกว่าอย่างที่บอกครับ มันใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็ บางนะครับ นี่คือจุดด้อยนะครับ จุดเด่นคือใหญ่ จุดด้อยคือบางนะครับ อันนี้คือใบของมัน เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ทีนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ต้นของมันนะครับ เปลือกของมันเนี่ยนะครับ นี่ สังเกตดูดีๆนะครับ ร่องระหว่างเนี้ยนะครับ แล้วก็เปลือกเนี่ย แม้ว่าจะแข็งเหมือนกันกับต้น ซาดนะครับ แต่ว่าต้นซาดนะครับ เขาจะ อ่าร่องนี้เขาจะเล็กกว่านะครับ และไอตัวที่มันแตกออกมานี่มันจะละเอียดกว่า เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูสองต้นเลยนะครับ ระหว่างต้นกุงกับต้นซาดนะครับ ประโยชน์ด้านเนื้อไม้นะครับ แน่นอนครับ ลำต้นตรงสวยขนาดนี้นะครับ เขาก็จะนำไปใช้ในการก่อสร้างนะครับ เพราะว่าจัดว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับนำไปใช้ในการก่อสร้างได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาก่อสร้างนะครับ เขาจะเอาไว้ภายในนะครับ ที่มันมีร่มบังนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการนำไปเผาถ่านนะครับ ก็ให้ถ่านดีนะครับสำหรับต้นกุงนี่นะครับ แต่ว่าถ้าเอาเป็นต้นแบบนี้ก็น่าเสียดายนะครับ ต้องเอาเป็นกิ่งมันนะครับ กิ่งเล็กๆน้อยๆนี่เอาไปเผาถ่านดีนักนะครับอ่า ส่วนยอดส่วนอะไรตัดออกเอาไปเผาถ่านได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของมันนะครับ คุณผู้ชมมาดูจุดนี้นะครับ นี่ก็คือยางนะครับ อย่างที่บอกครับ ไม้ต้นกุงเนี่ยเป็นไม้ตระกูลยางนะครับ เวลาเขามีแผลนะครับ เขาก็จะมียางออกมานะครับ ยางนี้ก็จะมีกลิ่น อ่ากลิ่นหอมเหมือนกันนะครับ กลิ่นหอมของไม้ไม้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เอาไปทำใต้นะครับ เอาไปยาแนวเรือ หรือว่าเอาไป ยาเครื่องจักสานนะครับ อย่างสมมติว่าสานตะกร้าเสร็จก็เอาไป นะครับ เอายางเนี้ยนะครับ ไปยาแนวนะครับ ให้สามารถใช้เป็น ตะกร้าที่ตักน้ำได้นะครับ น้ำก็จะไม่รั่วออกมานะครับ อ่ะทีนี้นะครับ มาดูผลของเขานะครับ นี่คือผล ผลของเขาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับต้นซาดมากนะครับ มีปีกออกไปสองข้างนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีปีกน้อยๆนะครับสามปีกหนึ่งสองสามแต่ปีกยาวปีกใหญ่จะมีสองคล้ายๆกับ ผลของต้นซาดเลยนะครับ แต่นะครับจุดสังเกตก็คือสังเกตลูกของเขาไหมครับ ลูกของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆไข่นะครับ จะไม่กลมมนเหมือนลูกแก้วนะครับ ต้นซาดเนี่ยจะกลมมนเหมือนลูกแก้ว แต่อันนี้นะครับจะมีลักษณะเรียว คล้ายๆกับ ลูกของไข่นะครับ ไข่ไก่ไข่เป็ดนี่แหละนะครับอ่ะนี่นะครับ เวลาที่เขาโดนลมนะครับ และเขาร่วงหล่นลงมาเขาก็จะหมุนนะครับ คล้ายๆกับต้นซาดเลยนะครับ ก็จะหมุนไปนะครับ จะไปตกที่ใหม่นะครับ อ่า เขาก็จะเติบโตเป็นต้นใหม่ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้อย่างหนึ่งนะครับ ที่มีคุณค่ามีประโยชน์หลากหลายนะครับ ก็ แนะนำให้ปลูกนะครับ ใครมีพื้นที่นะครับ วันก่อนเนี่ยผม ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การปลูกแบบอนุรักษ์ของชาวบ้านนะครับ ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ เขามีพื้นที่อยู่นะครับ ล้อมรั้วไว้แล้วก็ปลูกต้นกุงนะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกได้หลายปีแล้วนะครับ ข้างล่างก็มีการเลี้ยงแย้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกป่าแนวอนุรักษ์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมจะพาไปส่องต้นไม้ต้นอื่นอีกนะครับ ในคลิปต่อไป ผมจะพาไปส่องต้นไม้ชนิดไหนนะครับ โปรดติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ